ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พื้นที่ที่เราเคยได้ตะกรุดเมื่อ อี พี ก่อนนู้น เหรียญห้าสิบสตางค์ครับปีสองพันห้าร้อยเนี่ย
กระดิ่งครับ
สามเหลี่ยม
สำริดครับ
ไม่กัด อันนี้ดม
อืม ตะกรุดครับผม อู้พระ โอ้โห ล็อกเก็ตพระครับ พระ กว้างมาก เดี๋ยวถ้า เจอเป็นไหหรือเจอเป็นของเราต้องขยายดุมอีกนะ อันนี้เราแทงเพื่อเช็คของก่อนเฉยๆอ่ะ ดึงเลยไหม ดึงเลย คือค่อยว่าปะ ระดับหัวเข่าแน่นอน
ยิ้มเลยครับ เฮ้ยมันจะเป็นเหลืองๆ
เจอแล้ว ชนละ
เป็นแบบว่าเหลืองๆเนาะ เสียหายนะ หายไหม
ไหน เอาโยนดึงดินเนี่ย โอ้
ขยายอีกปะ
ได้ขยายเดี๋ยวดึงดึงดินดูของกัน เปิดดูของกันที ได้ขยายเนี่ยแหละ เสียใจแล้วไอ้โนแม่มาเนี่ย
อืมก็จะจำเป็น
เออ ไปดึงดึงแต่ดินพออยู่ เจอเหล็ก
อืมมันเหล็กนะ มีอยู่นะ อืม เป็นไงอ่ะ
ไห
อืม เขียวอ่ะ เขียวว่ะ
อืม
เขียวเขียวเขียว
อืม
เขียวด้วยไห
เขียว เขียวห้าง
ไอ้เขียวห่างวะ งงเลย
อยากเห็นแผ่นคือยังที่เจ้าได้เลยย่อ
<laughs> ใหญ่นะ
อืมแผ่นคนไงเลย
แค่นี้
ตัวนี้ก็มีของ
อืม
นี่ก็มีของ
อืม
แผ่นคนไงอ่ะ
มันติดอ่ะตรงนั้นด้วย
เสียงงูดึงดินขึ้นก้อนตัวเฮ้ย โอ้โหเขียว หืม นอน
ปากหายวะ
ทอง นอน นอนทอง
ดึงดินอ่ะมันเศษสำริดที่มันแตกเลย
อืม
เป็นมาแล้วหนึ่ง
คือ
เศษสำริด ไม่ใช่
ไหเด้
อืม
ไม่ใช่เหรอ
อืม คงเบียวคงนี้ตัว บ่คักใจ
อีกครั้ง เพื่อความชัวร์ ดูหน่อย
นี่สิ
มีทั้งเหล็กมีทั้งสำริด
แผ่นไหม แผ่นนะ
อืม
ขยับไม่ขยับเลย
ทำไง หนาด้วยใช่ไหม
ใช่ นี่ก็เป็นเหล็ก
เด็กคือเพราะว่าเดียว อันนี้เล็ก
อืม ต้องเปิดหลุมกว้าง ทดสอบก่อนทีนี้ แห้งดูก่อน
อืม ต้องเคี้ยว
อืม
อืม อันนั้นคือเป็นไฮแบบ
ใช่ อ่ะอยากจริงๆขนาด มีถ่ายโอ้ยนี่
โบราณ
ปักลงให้
แต่พวกพ่อท่านเพิ่นว่ามันเจอพวก มีดเสียมอะไรเยอะ
ให้มันนั่นบ่
อืม
นี่สำริดนะครับสำริด
นี
อืม
่
อุ้ยไห ไม่ใช่สำริดนะนี่ไห
เออ
นึกว่าสำริด
เออ
เขียวๆเนาะ
เขียวอือเลยอ่ะ อือให้
แต่ว่าไอ้ ผีบอกเจาะมันดังอยู่บ่เมื่อกี้นี่
ลองเด้อ
หรือมัน
อยู่ข้าง
มันมัน
ดัง
ล่างเลย
ดังกว่านี้
ดังอันข้างล่าง
มันเป็นเสียงดิ
โยดึงดินหน่อย เนี่ยไม่ฝุ่นมันดีอย่างเงี้ย
อืม มันมีคนใช่ไหม
โทรทัศน์กด
อืม
จะเป็นอะไรเอ่ย
เสียม
โบราณครับ
เสียมโบราณแน่นอน
จะบอกตรงว่ามีอันเดียว
อันนี้ปักใหญ่
ไหใช่ไหม
ใช่ไหม
ฟังเสียมเนี่ยใส่ไหไว้น่ะ โหดเกิน มีค่าที่สุด เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
เมื่อกี้เขาได้ เขา
เนี่ย <laughs> ที่ขุดเจอแล้วครับ นี่ อยู่ในไหนะอยู่ในไห แต่ครับว่าไหจะแตกหมดนะเนี่ยดูความลึกนะครับ โอ้ โอเคครับผม
หกสอง ติดฟังน้อยๆติดนิดเดียวติดอยู่
ติดไหมไม่ติด
สี่เจ็ดหกสอง โอ้ลึกอีกแล้ว ของลึก
เหล็กว่ะ เหล็กสนิมบาง
แต่ว่าลึก
เดี๋ยวลองขุดดูสัก
ให้มันได้ที่ทงนะหัน นี่บอก
เดี๋ยวไปเจอกัน
นี่บอกโอ้
เปิดเช็คสัญญาณกัน ถ้าสัญญาณชัดค่อยโซโล่
คุณบ่บ่หน่อยบ่หลายนะ เนื้อมั่วนะอาหารวะ คุณ
เหล็ก หลุมเหล็ก
เหมือนเดิมไหมล่ะ
ไม่เหมือน
ใกล้ๆอ่ะ
สัญญาณมาแล้ว ขุดได้เดี๋ยวดูกัน
ให้ซ้อนบอนทรงบกแกนครับ
เรียกสัญญาณขาดขาด พอเปิดหน้าดินออกสัญญาณมา
น่ารุ้น
ของเต็มไหก็ได้
ดีได้เรียนจบเกษตรขุดดินเก่ง
อืม ตอนเรียนนี่ได้ขุดอยู่บ่บัว
รวบเลย
ติดแล้วป่ะ
ฮะ
ติดเครื่องแล้วป่ะ
เห็นแล้ว ลองดูก็ได้ เดี๋ยวนะ
เอาไฟเตอร์เด้อันนี้ลองมึง
วายบ่เจอ ไม่เจอเลย
ไม่เจอลึก
ลึกมาก
โอ้โห
ของใหญ่อีกแล้ว
งานงานใหญ่เลยเหรอ
มาเป็นของใหญ่หลุมใหญ่อีกแล้ว
ตามตามเมื่อกี้แหละ
ขึ้นมาแล้ว
นะขึ้นมาแล้ว ว่าน
เป็นไง
โอ้
บ่เจอ
พอ
ใจเสาะแท้
โอ้
ที่ขึ้นมาไวแท้ เดี๋ยวตอนจะไม่อยากให้ขุดลึก
โอ้
โอ้โห
ฮันเริ่มเลยครับตะกรุด
ใจ
ตะกรุดหรือถ่านไฟฉายวะ
มันเป็นทานดอกเบลหันทานเปื่อยแล้ว
แท่งอะ
อืมขอบคุณ
ตะกรุดอยู่ลึกมากเลย
อืม
ตะกรุดฮะ เยอะจริงๆ
กุดบ่กุดละกุดไว้ก่อนละเมื่อยปะนี่
อันนี้อยู่สิบห้าสิบหกอะ
โอ้ยยังมันเดียวน้องมันตอดแล้วเด้อ
นี่ ตะกรุดอีกแล้วครับท่าน โอ้โหเยอะจัดเลยตะกรุด ไป
กระโดดต้นไปหอดเหรอ
เนี่ยโยคนเมื่อกี้ครับนี่กำลังจะแทงขึ้นมานะ นี่
มุ้ยมีปลาความตนาเออต้องมาขูดที่สุดละ
โอ้ขูดไป ไม่มี โอ้ขูดเสียของเลยครับ
ต้องพี่ขูดแก่แก่แก่
แม่น
ต้องต้องแทงข้างนะแทงข้างอย่างเงี้ย
นะ
อืม
ขูดเบิ้งไงขูดเบิ้งเนื้อ
กดเบิ้ง
อือหือ
บ่ขูดเบิ่งละ
แต่ว่ามันนั่น
ก็จังอันหูหมอนี่แหละแล้วขูด
สีหยังสีหยังนะบอกกับเมียเมียบ้าน
ตะกี้ขูด
ใช่ว่าเอ้าเขียวเลยเนาะ
เออ
เป็นลายเลย
สักลาย
อืม
มีฝาบ่เหรอ
ไม่มี
เอาเตมีแต่โตบ่
ใช่
อืม
อืมนี่เนาะ
ตอนนั้นโยนเจ้าก็ได้ฝาเขาได้โต
นี่โต
เตาปูนครับ โชว์ผลงานครับโชว์ผลงานหน่อย ขูดซะอื้อหือ
อืมลายลายพอยต์ลายสวย
สักลาย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อืมลายสวยมากจ้ะ
แล้วก็มาชมผลงานของเราทั้งสองคนในค่ำคืนนี้นะนี่ เรายังไปไม่ถึงจุดเงินห้อยเงินทางนะมาได้จุดนี้ก่อน มีตะกรุดนะตะกรุด ตะกรุดตะกรุดนะ นี่เป็นเหรียญ สามเหรียญนะเศษสำริดนี่เต้าปูน ชิ้นสุดท้ายที่โยได้อันนี้เป็น กระดิ่งนะ นี่เป็นเหล็กนะนี่ก็เป็นหลุมที่ลึกๆนะหลุมชิ้นเดียวคอรอ นะครับนี่เป็นสำริดนะไม่รู้ว่าเป็นสำริดอะไรสำริดแน่นอน หูหม้อโบราณวะ เป็นหูหม้อนะ เออใช่นะหูหม้อ
มันก็สิหนักแท้
ใช่ป่ะ อืมสำริดไง นะครับก็ผลงานของเราในค่ำคืนนี้นะครับ เฮ้ย โอ้นึกว่าบาทตัน
น็อตน็อต
<laughs> นึกว่าบาทตันอันเบอร์เริ่มเลย
น็อตน็อต
น็อตน็อตหัวน็อตหัวน็อตนี่เก็บมา
วันน็อต
เห็นนะครับหากท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคา หกพันเก้าร้อย บาท เอ็กซ์ สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคาเพียง แปดพันห้าร้อย บาท Q30 ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง Q หกสิบ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมหูฟังกันน้ำแถมหูฟังบลูทูธ ไพรี ห้าสี่ศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Nox หกร้อย ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท Nox แปดร้อย ราคา สามหมื่นแปดพัน บาท ทาซาชิลึกสุดใจราคาเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท